สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ รายงานการเบิกจ่ายงบประมาณ ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอเจริญศิลป์ทำการเบิกจ่ายงบประมาณไปแล้ว คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ รายงานการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ด้วยโครงงานเป็นฐาน Project Based Learning เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ทำให้นักศึกษาสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการคุณธรรมจริยธรรม และความเป็นไทย เพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชน มีคุณธรรมจริยธรรม และสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ รายงานการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนระดับอำเภอเจริญศิลป์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ บริการยืมคืนหนังสือ ในการประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้าน ณ หอประชุมอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร มีผู้ใช้บริการจำนวน สามสิบ คน รายงานการจัดกิจกรรมภาคีเครือข่าย วันที่ สาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพงษ์พิพัฒน์ พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้ข้าราชการครูและบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ ร่วมกิจกรรมพิธีทางศาสนา ทำบุญตักบาตร พิธีวางพานพุ่มทอง พานพุ่มเงิน เนื่องในวโรกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี โดยมีนายวัชรา ยวดทอง นายอำเภอเจริญศิลป์ เป็นประธานพิธี ณ หอประชุมอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สาม มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพงษ์พิพัฒน์ พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้ข้าราชการครูและบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ร่วมกันพัฒนา ทำความสะอาด บริเวณศูนย์ราชการอำเภอเจริญศิลป์ โดยมีนายวัชรา ยั่วทอง นายอำเภอเจริญศิลป์ เป็นประธานพิธี บริเวณศูนย์ราชการอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ห้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพงษ์พิพัฒน์ พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้ข้าราชการครูและบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ เข้าร่วมประชุมการฝึกคณะกรรมการประจำสถานที่ เลือกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และเจ้าหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย สำหรับการเลือกวุฒิสภาประจำอำเภอ อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร ณ หอประชุมอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ เจ็ด มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพงษ์พิพัฒน์ พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้ นางวนิดา แก่นอินทร์ ครู กศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการบูรณาการความร่วมมือภาคส่วน เครือข่ายพลเมือง ณ ห้องภูสกลแกรนด์พาเลซ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสอง มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพงษ์พิพัฒน์ พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้นางสาวทิพวรรณ หอมใส ครู กศน.ตำบล และนางสาวทัศยา บุญเชียว ครู สรช เข้าร่วมกิจกรรมวันดินโลก จิตอาสาพัฒนาปลูกหญ้าแฝก บริเวณรอบห้วยวังไฮ จำนวน สองหมื่น กล้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพงษ์พิพัฒน์ พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้นางสาวพวงแข ด่านนอก ครูผู้ช่วย นางดาวรุ่ง ประสิทธิ์ ครู กศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการบำบัดฟื้นฟูผู้ใช้ยาเสพติด โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร การปฏิบัติราชการของผู้บริหาร ดังนี้ วันที่ ห้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพงษ์พิพัฒน์ พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเจริญศิลป์ เข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ครั้งที่ สี่ โดยการประชุมผ่านระบบซูมมิทติ้ง ณ ห้องประชุมโฆสิต โฆษณสันติ จังหวัดสกลนคร วันที่ หก มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพงษ์พิพัฒน์ พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยข้าราชการครูสกรระดับอำเภอเจริญศิลป์ เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ ห้า ประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชาญชัย พลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพงษ์พิพัฒน์ พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเจริญศิลป์ เข้าร่วมการประชุม เพื่อซักซ้อมกระบวนการจัดอบรมโครงการขยายผลวิทยากร เพื่อทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่น ระดับอำเภอ และระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คูขอ จังหวัดสกลนคร